Heaven or Hell นรกหรือสวรรค์ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวเดียวกันกับ That's Not My Neighborhood นะครับ ก็เป็นเกมที่ผมได้เล่นไปแล้วนะครับ ก็เราจะได้รับบทเป็นคนเฝ้าตึกใช่ไหม แล้วก็ต้องดูว่ามีผีปลอมตัวมาหรือเปล่า ซึ่งเกมนี้ได้ inspiration มาจากเกมนั้นครับ ถ้าใครไม่ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ โดยเกมนี้จากที่ผมดูนะครับ เหมือนเราจะต้องให้เลือกว่าใครจะตกนรกหรือว่าใครจะได้ขึ้นสวรรค์หรือเปล่า เอออันนี้เราต้องทำยังไงนะ อ๋อ เราต้องดูกระดาษปะ เฮ้ยไหนดูซิเบรกเกนคาเมโรประเทศโปแลนด์ว่ะ ผู้ชาย งานอดิเรกชอบไปเล่นเซิร์ฟ ตีกอล์ฟ ตกปลา อายุ ยี่สิบห้า อายุยังน้อยอยู่เลย อ่า เหมือนแบบว่าบริจาคสิ่งของให้แก่ผู้ยากไร้ แล้วก็เขาเสียแหวนไปเมื่อสองวันที่แล้ว หลังจากการแต่งงานหูยอย่าบอกว่าโดนเมียกระทืบตาย <laughs> แต่งงานสองวันทำแหวนหาย ผมว่าโดนเมียกระทืบตายชัวร์ตรงนี้ เขาจำวันเกิดของเพื่อนเขาได้ ขึ้นสวรรค์ ไป <laughs> ติดปีกขึ้นสวรรค์เลย โอเค คนต่อไป ว้าว สวัสดีพ่อหนุ่ม หน้าตาเศร้าจัง เจ็ดสิบสี่เลยเหรอ เทรนต์บูส อ่า ตุรกีเหรอ เพศชาย งานอดิเรก ชอบ ชอบไปวิ่ง แล้วก็ชอบวิดีโอเกม ประสบการณ์ในชีวิต ขอต่อยฉลามเพื่อช่วยเหลือเด็กๆ Holy shit เดี๋ยว ลุงอายุ เจ็ดสิบสี่ คือแบบว่ากระโดดลงไปต่อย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 เพื่อช่วยเด็ก Oh my god เขาเขารัก anime girl มาก What แล้วก็ช่วยชีวิตเจ้าหมาตัวน้อยด้วย ไปเลยขึ้นสวรรค์ลุง โอ้โห ต่อยฉลาม บัดซบ คนต่อไปเชิญครับ เจมส์บุ๊กอียิปต์อายุ ยี่สิบเอ็ด เองนะ อ่า เป็นแบบผู้พัฒนาเกมใช่ปะแล้วก็ชอบท่องเที่ยว ชอบจะล่องแพ อ่า เขาได้ไปเล่นกับเด็กๆในสวนสาธารณะ ชอบวิทยาศาสตร์มาก เป็นอาสาสมัครในครัวซุปในวันศุกร์สัปดาห์ โอเค อย่างน้อยก็มีความดีนะครับ ที่เขาว่าเป็นอาสาสมัครในการทำซุป ก็ไป ไปสวรรค์ไป ไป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 ติดปีกไป ว้าว ลุงไม่ใส่กางเกงหรือเปล่าเนี่ย จิมมี่โจนเหรอ อาร์เจนตินา อายุ สามสิบห้า ปี ชอบวิ่งแล้วก็ชอบกังฟู โอ้ my god บูลลี่ทุกคนในโรงเรียน เราไม่สามารถเรียนหนังสือได้ โอ้โห บูลลี่แบบนี้ไปนรกไป ไปไป โอ๊ย <laughs> ตัวแดง โอ้ยเดี๋ยวพ่อมด <laughs> พอมดมาทุกคน เป็นผู้หญิงเหรอ แต่คุณหัวโล้นนะใช่ไหมเมื่อกี้นะ โลฮัน อายุหกสิบสองอ่างานอดิเรกของเขาคือแบบสะสมถุงมือหิมะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับมาเฟีย แต่ว่าครอบครัวของพวกเขาน่าสงสารมาก ใครสนเหรอวะ มาเฟียเหรอไปไปไปลงนรกไป ไปคนต่อไปฮะ อุ้ย เบนเนนดิสกี้ อายุ ยี่สิบหก เองนะ ชอบเล่นโบว์ลิ่งแล้วก็ชอบเล่น surfboard เธอท้องอยู่ เป็นคาทอลิก อะไรวะ ขโมยของในร้านปืนเหรอ แล้วก็ฆ่าหมาด้วย โอ้โห จอห์นวิกไม่ถูกใจสิ่งนี้ เซนจามิสัน สัญชาติสเปน เอ่อ อายุ สี่สิบสอง งานอดิเรก stalking คือแบบว่าโรคจิตเหรอ เล่นบอร์ดเกมเล่นเกม เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าทุกวันโดยไม่มีเหตุผล ขโมยยา แต่ว่าช่วยชีวิตเด็กไว้ แล้วก็เถียงเรื่องความถูกต้องของผู้หญิง อ่ะ มึงตกนรกละ <laughs> ไม่มีใครสู้ผู้หญิงได้หรอก แองเจิลชาวอายุ ห้าสิบสี่ เอ่อ ชอบวิ่ง ชอบเล่น surfboard แต่ว่า แต่ว่าเธอเกลียดวีแกน หนานี้ เกลียดคนกินผัก อ๋อ the shit พูดคุยระหว่างดูหนังในโรงหนัง ตดในรถ Hell นรกยังรับตัวไหมนี่ <laughs> อะไรพ่อหนุ่ม ชอบไปแคมปิ้ง ชอบไปผจญภัย แล้วก็ชอบล่องล่องแพ เขาลุกให้ทุกคนนั่งตอนที่อยู่บนรถสาธารณะ แต่ว่าเขาเป็น homeless ไม่เคยพูดคำหยาบ เป็นคนไร้บ้านแต่ว่าชอบไปแคมปิ้ง คือยังไง <laughs> มันคนไร้บ้านยังไงอะโอเคโอเคโอเค ไปสอนไหม ก็เป็นเกมที่เล่นเพลินๆได้นะครับทุกคน ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถเข้ามาได้ใน Roblox Heaven or Hell นะครับ สำหรับใครผ่านเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า